สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ก็ มนต์เสน่ห์เชียงดาวนะคะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เราทั้ง 3 คนคุณพี คุณอาและติ๋มนะคะ ก็ได้ตั้งใจมาพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะคะที่ดินของเชียงดาว โดยที่เราเลือก location หรือว่าทำเลตรงนี้เราคิดว่าเป็นทำเลทองของอำเภอเชียงดาวอีกจุดหนึ่ง โดยมีเทือกเขาตรงนี้ก็คือดอยผาแดง แล้วด้านหลังนะคะจะเป็นดอยสามเส้าสามเส้าก็คือสามเหลี่ยมนะคะ ฮะแล้วก็เราจะมองเห็นวิวอีกหนึ่งวิวก็คือวิวสำคัญเลยก็เป็นวิวดอยหลวงเชียงใหม่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เราตั้งใจพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่โดยที่เราอยากจะพัฒนา ชุมชน อยากจะพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีรายได้ให้มีการพัฒนาในเรื่องของที่ดินในเรื่องของการท่องเที่ยว ให้มีความคึกคัก ให้มีความเจริญเป็นอีกหนึ่งจุด โดยที่ว่า อำเภอเชียงดาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวถ้ำเชียงดาว ดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็มีจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นดอยผาแดงนะคะ เราก็ตั้งใจพัฒนาว่าในส่วนด้านหน้า เราจะทำเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่โดยที่แบ่งแปลงขายในส่วนโซนด้านหลัง เราตั้งใจจะทำเป็นรีสอร์ทเพื่อที่จะ รองรับคนต่างจังหวัดให้มาสัมผัสบรรยากาศ ที่ทางคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอื่น ๆ คนภาคใต้ที่ไม่มีที่เราจะเห็นทะเลหมอกที่นี่ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเงียบสงบให้มากที่สุดและมีความสวยงาม ตรงนี้เราตั้งใจให้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอำเภอเชียงดาวนะคะ
ได้เริ่มทำการตลาดนะครับ แล้วก็อยากให้ คนกรุงเทพเนี่ยได้มาสัมผัสนะครับ ธรรมชาติที่อำเภอเชียงดาวนะ ตอนนี้การท่องเที่ยวที่เชียงดาวก็ค่อนข้างที่จะบูมนะครับ เราก็กำลังเริ่มทำการตลาดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรีสอร์ทที่พักนะครับ ที่เชียงดาวเนี่ยกำลังมีชื่อเสียงเลยนะครับ แล้วก็ อากาศดีด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงหนาวก็เป็นอะไรที่คนกรุงเทพเนาะอยากจะมาพักอยู่แล้วนะครับโอเค
เอ๊ะอยากถามหน่อยในมาจากกรุงเทพแล้วสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไปขายสำหรับคนกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะถามเรื่องหมอกควันไหมครับ
ครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องเรียนก่อนว่าในกรุงเทพเนี่ย ก็มีหมอกควันทั้งปีอยู่แล้ว
ไม่แพ้เชียงใหม่แล้วมีทั้งปีอยู่แล้ว
12 เดือนเนาะแต่ว่าที่ภาคเหนือเราก็ยอมรับว่ามันมีปัญหาเรื่องหมอกควันนะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณ 2-3 เดือน แต่ในส่วนตัวของตัวผมเองเนี่ยถ้าเลือกว่าจะอยู่กรุงเทพเจอ 12 เดือนแล้วมาอยู่ภาคเหนือแล้วกันเนาะเชียงใหม่เชียงรายอยู่เจอแค่ 9 เดือน หมายถึงอยู่ในอากาศดี 9 เดือน แล้วก็มีอากาศที่ไม่ดี 2-3 เดือนเนี่ยสำหรับผมถือว่าน้อยมาก เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนาะก็สูดทั้ง 12 เดือนเลยนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ว่าแค่ PM นะคาร์บอนไดออกไซด์นี่หนักกว่า หมอกควันอีกนะครับ
เรามองตลาดเฉพาะกรุงเทพหรือเปล่าหรือว่า
จริงๆเราเปิดตลาดที่กรุงเทพเยอะเพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยก็จะมาซื้อที่ดินมาสร้างบ้านอากาศเนี่ยที่เชียงใหม่กับเชียงรายเยอะนะครับเป็นจุดเลย แต่ว่าณวันนี้ตอนนี้นะครับก็ผมว่าสำหรับคนกรุงเทพเนี่ยมองที่เชียงใหม่เป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของการจัดการหมอกควันเนี่ยผมว่า ในอนาคตก็น่าจะจัดการได้ดีกว่านี้ เพราะว่าคนเชียงใหม่เองก็เขาเรียกอะไรมีแรงต่อต้านเยอะไปที่ หลายๆหลายๆส่วนเนาะ
หลายส่วน
เพื่อให้มีการป้องกันที่มากขึ้นนะครับโอเค
ค่ะ